ประติมากรผู้สร้างอนุสาวรีย์วีรชน อนุสาวรีย์วีรชนเป็นประติมากรรมอันล้ำค่าเกินกว่าคำว่าวิจิตรศิลป์ เพราะเป็นรูปจำลองของผู้อุทิศชีวิตเพื่อปกปักรักษาผืนแผ่นดินถิ่นกำเนิด ทำให้เราได้มีผืนแผ่นดินไทยอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ ข้าพเจ้าเกิดแรงบันดาลใจในการเรียบเรียงประวัติวีรชน ในหนังสือวีรชนพื้นถิ่นไทยเล่มหนึ่ง ขณะยืนอยู่หน้าอนุสาวรีย์วีรชน และวันนี้เราจะมาศึกษาประวัติของผู้สร้างอนุสาวรีย์วีรชน คนสำคัญของประเทศ คือศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี บิดาแห่งศิลปะสมัยใหม่ในประเทศไทย ผู้ร่วมก่อตั้งและคณบดีท่านแรกของคณะจิตรกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากร ย้อนกลับไปในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ไม่มีคตินิยมในการสร้างอนุสาวรีย์วีรชน ตลอดจนรูปเหมือนบุคคล จนกระทั่งสมเด็จพระปิยมหาราช เสด็จประพาสยุโรป พระองค์ทรงสร้างอนุสาวรีย์ของพระองค์เอง ในลักษณะประทับนั่งบนหลังม้า ประดิษฐานไว้หน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม ในสมัยนั้น การปั้นหล่ออนุสาวรีย์ต้องไปนั่งเป็นแบบให้ช่างทำที่ต่างประเทศ โดยเฉพาะฝรั่งเศส อิตาลี ต่อมาในสมัยสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ราชสำนักไทยจึงได้รับสมัครประติมากร โดยผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจากผู้สมัคร สามร้อย คน ได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทวีปมาจากเมืองฟลอเรนซ์ เมืองที่เป็นเมืองเกิดของไมเคิลแองเจโล เขาผู้นี้ก็คือศาสตราจารย์คอราโด เฟโรจี บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากราชวิทยาลัยศิลปะแห่งเมืองฟลอเรนซ์ ศาสตราจารย์เฟโรจีซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นศิลป์ พีระศรี ในที่นี้จะสะกดโดยไม่มีกระรันบนปอปลา เพราะเป็นการเขียนตามต้นแบบในสมัยของท่าน ในสมัยรัฐนิยมจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะ อาจารย์ศิลป์คือฝรั่งผู้เข้ามาเมืองไทยด้วยหัวใจที่พร้อมจะให้ ไม่ต่างจากนักบวชเข้ามาเผยแพร่ศาสนา ต่างกันตรงที่ว่าคำสอนของท่านคือทฤษฎีศิลป์ การสร้างอนุสาวรีย์วีรชน ในยุคแรก อนุสาวรีย์ที่สร้างอย่างมาตรฐาน และได้รับการอนุญาตให้ก่อสร้างจากกรมศิลปากร สร้างโดยช่างจากกองหัตถศิลป์ ซึ่งทุกคนล้วนเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ศิลป์ พีระศรี ท่านผู้นี้เป็นประติมากร คนแรกที่สร้างอนุสาวรีย์ได้ในเมืองไทย ทำให้ไม่ต้องไปสั่งปั้นหล่อจากต่างประเทศ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้รัฐบาลได้มาก และที่สำคัญ การสร้างอนุสาวรีย์วีรชนในเมืองไทย ก็ย่อมเต็มไปด้วยจิตวิญญาณของความเป็นไทย แสดงถึงเลือดเนื้อที่พร้อมพลีเพื่อชาติ กล่าวได้ว่า อาจารย์ศิลป์เกิดเติบโตได้รับการศึกษามาจากอิตาลี เพื่อที่จะนำความรู้มารับใช้ประเทศไทย ด้วยหัวใจอันเปี่ยมไปด้วยความเป็นไทย จนกระทั่งสามารถสอนให้คนไทยเขียนลายไทยได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสร้างศิลปินผู้มีอุดมการณ์สืบสานศิลปะ รับใช้ชาติมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ย้อนกลับไปดูการสร้างคนของศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี ท่านจะสร้างสถาบันเพื่อปั้นคนไปพร้อมกับปั้นปูน จะสร้างประติมากรผู้เนรมิตจิตวิญญาณลงในงานประติมากรรม เพื่อทำให้โลหะกลายเป็นมนุษย์ การสอนศิลปะสมัยใหม่ในประเทศไทย ได้เริ่มขึ้นที่ Academy of Corrado Ferruggi ลูกศิษย์รุ่นแรกของอาจารย์ศิลป์คือ ใครก็ได้ที่มีใจรักและมีทักษะทางศิลปะพอประมาณ ผ่านการทดสอบ มาจากข้าราชการกรมศิลปากร และนักเรียนโรงเรียนเพาะช่าง ที่เข้ามาปรึกษาเทคนิควิธีสร้างงานจากช่างปั้นชาวอิตาลี ที่สังกัดกองประณีตศิลปกรรม หนึ่งในจำนวนคณะศรัทธาอาจารย์ศิลป์คือสนั่นศิลากร ผู้เป็นบุตรชายของนายสง่าศิลากร ช่างเขียนแบบสังกัดกองสถาปัตยกรรมกรมศิลปากร ต่อมาอาจารย์สนั่นก็คือมือขวาของอาจารย์ศิลป์ เป็นกำลังสำคัญในการปั้นอนุสาวรีย์วีรชน ในยุคบุกเบิกของประเทศไทย จากจุดเริ่มต้นการทำงานในประเทศไทยเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ศาสตราจารย์ศิลป์รับราชการในตำแหน่งช่างปั้น กรมศิลปากร ราชบัณฑิตยสภา จนกระทั่งได้รับการแต่งตั้งเป็นอาจารย์ประติมากรรม ข้าราชการชั้นพิเศษ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ศาสตราจารย์ศิลป์สร้างงานในฐานะศิลปินของกรมศิลปากร ส่วนการสร้างคนที่จะมาสืบทอดอุดมการณ์ก็คืองานสอน ย้อนกลับไปในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก อาจารย์ศิลป์ร่วมกับข้าราชการกรมศิลปากร ก่อตั้งโรงเรียนประณีตศิลปกรรมขึ้นในกรมศิลปากร พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รัฐบาลได้มอบหมายให้ อาจารย์ศิลป์ร่างหลักสูตรวิชาจิตรกรรมประติมากรรมสำหรับสอนในโรงเรียนประณีตศิลปกรรม เพื่อให้การศึกษาศิลปะของไทยได้มาตรฐานเดียวกับโรงเรียนศิลปะในยุโรป จุดประสงค์สำคัญประการหนึ่งก็คือ ผลิตประติมากรเพื่อสร้างอนุสาวรีย์ จากโรงเรียนประณีตศิลปกรรมสู่มหาวิทยาลัยศิลปากร พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด โรงเรียนประณีตศิลปกรรมเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนศิลปากร และได้ไปออกร้านศิลปากรในงานฉลองรัฐธรรมนูญ ช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เพื่อจะนำผลงานด้านทัศนศิลป์ของนักเรียนไปจัดแสดงให้ประชาชนได้เห็นคุณค่าของโรงเรียนศิลปากร หนึ่งในผู้เข้าชมผลงานคือนายกรัฐมนตรี ผู้พยายามส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมมากที่สุดเท่าที่ปรากฏในประวัติศาสตร์ประเทศไทย ได้แก่ จอมพลป.พิบูลสงคราม ท่านตามไปเยี่ยมชมการเรียนการสอนของโรงเรียนศิลปากร หลังจากเห็นผลงานของศิษย์สถาบันนี้ที่มาออกร้านในงานฉลองรัฐธรรมนูญ ด้วยความประทับใจในความทุ่มเทที่อาจารย์ศิลป์อุทิศให้ราชการของไทย และความชื่นชมจิตใจอันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นของบรรดาศิษยานุศิษย์ของท่าน จอมพลป.จึงมีความคิดจะยกฐานะโรงเรียนศิลปากรขึ้นเป็นสถาบันอุดมศึกษาทางศิลปะแห่งแรกของประเทศไทย ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก คณาจารย์โรงเรียนศิลปากรและข้าราชการกรมศิลปากรได้ร่วมกันก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากร เปิดสอนเพียงหนึ่งคณะคือคณะจิตรกรรมประติมากรรม คณบดีท่านแรกคือ ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีอนุสาวรีย์วีรชนที่เป็นผลงานอันโดดเด่นของอาจารย์ศิลป์ได้แก่ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วงเวียนใหญ่กรุงเทพ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี นครราชสีมา และท่านยังเป็นผู้ออกแบบอนุสาวรีย์วีรไทย หรือที่รู้จักกันในนาม พ่อจ่าดำ นครศรีธรรมราช โดยมีประติมากรผู้สร้างคืออาจารย์สนั่นศิลากร ซึ่งเราจะได้ศึกษาประวัติของท่านในตอนต่อไปนะคะ ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้า สิริอายุ หกสิบเก้า ปี เจ็ด เดือน ใช้ชีวิตในประเทศไทย สามสิบแปด ปี สี่ เดือน ได้รับพระราชทานเพลิงศพ ณ วัดเทพศิรินทราวาส เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหก เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของอาจารย์ศิลป์ ในฐานะผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากร และบิดาแห่งศิลปะร่วมสมัยของไทย มหาวิทยาลัยศิลปากรจึงกำหนดให้วันที่ สิบห้า กันยายน เป็นวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์ศิลป์ พีระศรี เป็นวันศิลป์ พีระศรีโปรดกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ